ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย ประชาชนกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น ในขณะที่ภาคการผลิตยังฟื้นตัวไม่ทัน ทำให้สินค้ามีไม่เพียงพอกับความต้องการ ราคาสินค้าต่างๆจึงเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อตามมา อีกทั้งเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทำให้ซ้ำเติมการขาดแคลนสินค้า เนื่องจากรัสเซียเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก ส่วนยูเครนเป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าวสาลี ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้ ยิ่งส่งผลทำให้ราคาน้ำมันและสินค้าเกษตรเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เงินเฟ้อยิ่งเพิ่มสูงมากขึ้น เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อสูง ธนาคารกลางของแต่ละประเทศต้องออกมาตรการทางการเงินที่เข้มงวดมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทำให้พันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้ที่ออกใหม่ ได้รับอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น เพื่อจูงใจให้นักลงทุนนำเงินมาลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล เป็นการดึงเงินเข้าระบบ ลดความร้อนแรงของภาวะเงินเฟ้อ แล้วภาวะเงินเฟ้อส่งผลอย่างไรต่อการลงทุนในตราสารหนี้ จะเห็นได้ว่าการออกนโยบายขึ้นดอกเบี้ยของแต่ละประเทศ ทำให้พันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดใหม่ที่ออกมาได้รับดอกเบี้ยที่มากกว่าชุดเดิม นักลงทุนที่ถือครองพันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดเดิมอยู่ต้องการขาย เพื่อนำเงินไปลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดใหม่ จึงทำให้พันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดเดิมที่ยังมีอายุคงเหลืออยู่มีราคาลดลง ยิ่งพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือยาวจะได้รับผลกระทบมากกว่าพันธบัตรหรือตราสารหนี้ระยะสั้น สำหรับกบข.เมื่อราคาของพันธบัตรหรือตราสารหนี้ปรับลดลง ส่งผลกระทบกับมูลค่าต่อหน่วยหรือ เอ็น เอ วี per unit ของแผนลงทุนที่มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้ เช่น แผนหลัก แผนเงินฝาก และตราสารหนี้ระยะสั้น แผนตราสารหนี้ แผนหุ้น สามสิบห้า แผนหุ้น หกสิบห้า และแผนสมดุลตามอายุ เอ็น เอ วี per unit ของแต่ละแผนจะปรับลดลง ด้วยเหตุนี้ สมาชิกจึงเห็นยอดเงินในบัญชีปรับลดลงตามไปด้วย ปัจจุบันสมาชิกกบข.ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนอยู่ในแผนหลักตามพรบกบข.แผนหลักต้องลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กบข.ไม่สามารถขายพันธบัตรหรือตราสารหนี้ออกได้มากนัก การบริหารของกบข.ในปัจจุบันคือ ลดสัดส่วนการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลทั้งในและต่างประเทศ เพิ่มตราสารหนี้ภาคเอกชน เพื่อเพิ่มโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น แม้ว่าจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นบ้าง ลดอายุเฉลี่ยของพันธบัตรหรือตราสารหนี้ โดยการลงทุนพันธบัตรหรือตราสารหนี้ระยะสั้นมากขึ้น แม้ว่าในระยะสั้นนี้ การขึ้นดอกเบี้ยส่งผลต่อราคาพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่กบข.ลงทุนอยู่ ทำให้ราคาปรับลดลงบ้าง แต่เมื่อพันธบัตรหรือตราสารหนี้ครบอายุ กบข.ก็ได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยตามที่ระบุไว้ และนำเงินไปลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดใหม่ที่ได้ดอกเบี้ยมากขึ้น ดังนั้นแม้ราคาปรับลงในระยะสั้น แต่เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ราคาของตราสารหนี้ก็กลับมาเพิ่มขึ้นได้ จากปัจจัยท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นภาวะเงินเฟ้อ หรือความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ไม่ได้ส่งผลกระทบกับตราสารหนี้เท่านั้น ยังส่งผลกระทบกับสินทรัพย์ลงทุนอื่นๆ ที่กบข.ลงทุนด้วย จึงทำให้ราคา เอ็น เอ วี per unit ของแผนลงทุนต่างๆ ผันผวนตามไปด้วย กบข.มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเลือกใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างเหมาะสม โดยมุ่งสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวให้กับสมาชิก สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การออมระยะยาวเพื่อเกษียณ นอกจากนี้ กบข.ยังมีแผนลงทุนให้สมาชิกเลือกหลากหลาย หากแผนใดที่มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมาก เช่นแผนหุ้นต่างประเทศก็จะผันผวนมาก แต่อนาคตมีแนวโน้มได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว แผนใดที่มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงน้อย เช่น แผนเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้น ก็จะผันผวนน้อย เน้นรักษาเงินต้น ทั้งนี้สมาชิกควรทำแบบประเมินความเสี่ยง และเลือกแผนลงทุนที่เหมาะกับตนเองนะครับ ในครั้งถัดไป เราจะมาพูดถึงผลกระทบกับสินทรัพย์ลงทุนอื่นกันบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ